พลิกแฟ้มปมที่ดิน จุดตายนักการเมืองทำเข้าคุกหนีคดีหลุดเก้าอี้ วิบากกรรมยกต่อไปของเอปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีพลังประชารัฐในเรื่องคดีอาญาในกรณีถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐซึ่งกรมป่าไม้ได้เข้าแจ้งความต่อตำรวจบก.ปตส.ตั้งแต่ปลายปี 2562 จากนั้นตำรวจได้มีความเห็นสั่งฟ้องปารีณาต่อมาเมื่อช่วงมีนาคม 2564 ปารีณาได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมเพื่อขอให้มีการสอบสวนเพิ่มเติมทำให้อัยการมีคำสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมไคลแม็กซ์ของคดีอาญาสำหรับปารีณาเริ่มงวดเข้ามาทุกทีเพราะอัยการได้นัดฟังคำสั่งคดีว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องปารีณาเป็นจำเลยในคดีอาญาหรือจะให้สอบอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ในวันที่ 20 เมษายนนี้ ซึ่งหากวันดังกล่าวอัยการสั่งฟ้องชีวิตปารีณาก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย งานนี้ต้องสู้คดีจนถึงที่สุดอาจกินเวลาอีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2-3 ปีกว่าคดีจะจบลงถึงจะได้รู้กันว่าปารีณาจะชนะหรือแพ้คดีซึ่งก็คงทำให้เอปารีณาว้าวุ่นใจไม่ใช่น้อย ว่าไปแล้วเรื่องปมปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำให้เกิดการฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาและคดีตามกฎหมายปปช.โดยเฉพาะกับนักการเมืองอดีตข้าราชการประจำระดับสูงหากไปดูจากแฟ้มคดีก่อนหน้านี้ในส่วนของคดีที่ถึงที่สุด และเป็นเรื่องของการจัดการซื้อที่ดินหรือการใช้อำนาจรัฐเพื่อช่วยเหลือเรื่องการครอบครองที่ดินโดยมิชอบที่ไม่ใช่เรื่องคดีการบุกรุกที่ป่าสงวนแบบเคสคดีของปารีณา ก็จะพบว่าเรื่องที่ดินร้อนๆทำให้นักการเมืองหลายคนประสบชะตากรรมทางคดีอาญาจนต้องหนีคดีไปต่างประเทศแล้วก็ถูกจองจำมาแล้ว โดยคดีเด่นๆต้องเปิดหัวด้วยคดีที่ทำให้อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างทักษิณชินวัตรกลายเป็นผู้ต้องหาหนีคดีมาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินย่านรัชดา ที่คุณหญิงพจมานชินวัตรหรือณป้อมเพชรในปัจจุบันได้ทำการประมูลซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินโดยทักษิณซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ร่วมลงนามยินยอมในฐานะคู่สมรสต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาว่าทักษิณมีความผิดจำคุก2 ปีส่วนคุณหญิงพจมานซึ่งตกเป็นจำเลยด้วยศาลยกฟ้องโดยคดีที่ดินรัชดาคือจุดเริ่มต้นของการหนีสุดขอบฟ้าของโทนี่ทักษิณ และยังมีวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งถูกดำเนินคดีในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการเนื้อที่รวม 1,900 ไร่เพื่อทำโครงการจัดการน้ำเสียคลองด่านโดยศาลฎีกาได้ตัดสินว่าวัฒนามีความผิดฐานะเป็นเจ้าพนักงานใช้ตำแหน่งข่มขืนใจหรือจูงใจให้เจ้าพนักงานที่ดินออกโฉนดโดยมิชอบจึงได้ลงโทษจำคุก10 ปีแต่วัฒนาหนีคดีไปต่างประเทศจนถึงทุกวันนี้ และอีกหนึ่งอดีตนักการเมืองที่โดนจำคุกจากเรื่องที่ดินเหมือนกันนั่นก็คือยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางตัดสินจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาจากเรื่องที่ธรณีสงฆ์หรือที่ดินอ่าวพายที่ยงยุทธในสมัยเป็นรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทยไปใช้อำนาจโดยมิชอบเพิกถอนคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเพื่อช่วยเหลือบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทจำกัดและผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ปิดท้ายที่สมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะอดีตผู้ยิ่งใหญ่แห่งชลบุรีอดีตนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันทุจริตการซื้อขายที่ดินป่าเขาไม้แก้วให้กับเมืองพัทยาในเนื้อที่140 ไร่มูลค่าถึง 93 ล้านบาทโดยที่ดินผืนดังกล่าวเป็นที่ป่าสงวนซึ่งกำนันเปาะถูกศาลตัดสินจำคุก5 ปีกับ 4 เดือนในคดีดังกล่าว ทั้งหมดนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ยกมาเพียงไม่กี่คดีแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องที่ดินที่ป่าสงวนของแบบนี้หากได้มาหรือครอบครองแบบร้อนๆคนที่เกี่ยวข้องก็เสี่ยงรับเผือกร้อนจนกลายเป็นคดีความต้องหนีคดีไปต่างประเทศให้เห็นกันมาแล้ว